มาชมต่อกันที่ตัวรถนะครับผมตัวนี้เป็น Honda City นะครับ 2012-13 นะครับ ใส่เป็นล้อ TC 105X ล้อเบา Flowforming งานไทย Auto Option นะครับ สี EJ-titan นะครับ สีจะออกเหลือบๆเทากัน Hyper นะครับ รัดด้วยยาง 205 50 15 นะครับ เป็นยาง Goodride ตัวนี้เป็นลาย Sport RS นะครับ tread wear ต่ำมากเลยนะตัวนี้ คันนี้โหลดด้วยสตรัท Silver นะครับ SilverNeoMaxOne นะครับ ราคา 17,900 บาทนะครับ โหลดได้สุดสตรัทเลยนะครับ อยากเตี้ยอมๆก็จัดได้ครับ เข้ามาได้เลยนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ลูกค้าจัดทรงอยากให้อมๆเลยนะครับ เอียงนิ้วมือยังยากเลยนะตอนนี้ ยางมันจะอ้วนนะครับ เป็น205 50เลยนะครับ ต่อไปเป็นด้านหลังนะครับ ตอนนี้1นิ้วตรงๆได้นะครับ feeling ด้านหลังตอนนี้อยู่53เซนด้านหน้าอยู่52เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังสอดนิ้วได้เลยนะครับ นี่ในส่วนของความสูงด้านหลังนะครับ ความสูงด้านหน้านะครับ จะเตี้ยอมติดพื้นอยู่เลยนะครับ สวยมากๆนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ล้อชุดนี้อยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ ยางอยู่ชุดหนึ่งประมาณ 8,500 บาทนะครับ สตาร์ทอยู่ที่ 17,900 บาทนะครับ โอเคครับ ไปดูล้อกันต่อนะครับ ต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวล้อจะเป็น TC 105X นะครับ สี EJ-titan นะครับ เป็นล้อเบา Flowforming นะครับ รัดด้วยยาง Goodride Sport RS 205 นะครับ 50 โคตรสวยเลยนะครับตัวนี้ ล้อจะเป็นสีออกเทากัน Hyper Black นะครับ เทากันสีเข้มแต่ออก hyper นะครับ เป็นรหัส X ก้านจะค่อนข้างยกนิดนึงนะครับ แล้วก้านมันจะเล็กนะครับ ก้านมันจะเพียวเล็กมากๆเลยนะตรงนี้นะ แต่มีความหนานะ มีความหนา มีความแข็งแรงนะครับ ออฟเซ็ตตรงนี้ลึกมากเลยนะ ประมาณนี้นะครับ กับตัวล้อนะ สวยมากเลยนะครับ โอเคนะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับผม ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094 540 9999 อย่าลืมไปชมรูปภาพท้ายคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ Perfect.